สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะโหรา ทางช่องเลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรา วันนี้เป็นวันพุธ 24 กุมภาพันธ์ 2564 เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้น ในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกัน 3 ช่วงเวลา ช่วงเวลาที่ 1 เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ช่วงเวลาที่ 2 เป็นช่วงเวลาของ หุ้นยุโรป อังกฤษ เยอรมัน รัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ช่วงเวลาที่ 3 เป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา เราจะมาดูดาวเด่นในช่วงแรก เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา จะมีด้วยกัน 6 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 3 หมายเลข 4 หมายเลข 6 หมายเลข 1 หมายเลข 2 และหมายเลข 9 เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 1 ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้ไปใช้ ไปผสม ไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ คู่แรก 34 36 และ 31 เป็น 3 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 1 ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษ เยอรมัน รัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา จะมีด้วยกัน 6 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 6 หมายเลข 3 หมายเลข 0 หมายเลข 8 หมายเลข 1 และหมายเลข 2 เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษ เยอรมัน รัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้ไปใช้ ไปผสม ไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ คู่แรก 63 60 และ 68 เป็น 3 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ 3 ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา จะมีด้วยกัน 5 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 5 หมายเลข 4 หมายเลข 2 หมายเลข 3 และหมายเลข 8 เป็น 5 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 3 ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 5 ตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 2 คู่ คู่แรก 54 และ 52 เป็น 2 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 3 ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ก็ครบแล้วนะครับ 3 ช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลา ผมจะมีการเจาะตัวเลข ในแต่ละหุ้นของช่วงเวลาต่างๆ ให้ท่านนำไปคัดเลขเด่นในช่วงนั้นๆให้อีกด้วย และทางผมอาจารย์แป๊ะโหราได้เปิดสอนวิชา เลขเด่นรายวัน เปิดสอนที่สถาบันและทางออนไลน์ โดยท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถหาเลขเด่น ในแต่ละช่วงเวลาโดยใช้วิชาให้เลิกชั้นสูง และสูตรจากเลขศาสตร์ โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักกศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย มีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ AI สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ